Here we go พอชรับงานคุมเชลซีซิลวาอยู่ต่อแน่นอน ขอบคุณ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ขอบคุณห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ห้างทองภูเก็ต สาขาสี่กอกระทู้วันนี้มีลายทองใหม่ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจตามนี้ หรือใครใกล้เข้าไปจัดดูกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ แม้ผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ จะเสมอกันไป สองสอง ในการเจอกับเจ้าป่า Nottingham Forest ที่ Stamford Bridge นะครับ ผลการแข่งขันอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นึกว่าจะได้สามแต้ม โดนตีเสมอซะได้นะครับ เมนดี้ได้รับโอกาสการลงสนามมาก็ ปล่อยไก่แล้วก็พลาดไปนะครับ มาดูเอเก้เลี้ยงแล้วเลี้ยงอีก เอาบอลไปเลี้ยงคนเดียวเลยก็ได้นะครับผมแต่ก็ได้ทีเด็ดจากสเตอร์ลิงเลยครับเหมาคนเดียวสองประตูครับ ก็เป็นการจัดจากน้องชบาหนึ่งเม็ด แล้วก็อีกลูกนึงเนี่ยโอ้สเตอร์ลิงปั่นโค้งๆอย่างโคตรงามนะครับผม แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองนะครับผม แต่ว่าในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่ครับ หลังจากจบเกมครับ เดลซิวาครับภรรยาของเทียโกซิวาโพสต์ผ่านทาง ไอ จี Story ของเธอนะครับว่า อ่าจะอยู่ต่อนะ พวกเราจะอยู่ต่อที่เชลซีต่อไป แม้ว่าจะมีข่าวคราวหนาหูออกมาลือออกมานะว่าซิวาเนี่ยจะย้ายกลับไปที่บราซิล ไปอยู่กับฟูมิเนเซ่มานั้นเนี่ยไม่จริง ซิวา สามีของฉันจะอยู่ที่เชลซีต่อไป พวกเรารักที่นี่และจะอยู่ที่นี่ต่อไป ก็คือเอาง่ายๆครับเทียโกซิวาจะอยู่กับเชลซีไปอีกหนึ่งฤดูกาลและเล่นจนครบสัญญาไปนั่นเองครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับ นั่นคือผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าสุดจะทนกับแฟรงค์แลมพาร์ดแล้ว นักเตะเล่นแบบว่าแค่อยากให้จบๆแล้วก็ครบไป เพราะรอผู้จัดการทีมคนใหม่ล่าสุดครับ Here we go มาแล้วครับวลีเด็ดของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนนะครับ ก็รายงานแล้วนะครับว่าณตอนนี้ มาริซิโอ โพเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินนั้น ตอนนี้ ตอบรับข้อตกลงข้อเสนอกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อย และจะเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ของเชลซีแน่ๆแหละครับ แต่ว่าพอชเนี่ยจะมาคุมหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ อีกสามเกมครับ คนที่คุมเนี่ยก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดครับในการเจอกับแมนยูแมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลเอาน่ะทนกันหน่อยครับอีกสามเกม ผลงานอาจจะกระท่อนกระแท่นอะไรกันไปบ้าง แต่อย่างน้อยครับฤดูกาลนี้ก็ไม่ตกชั้นไม่ได้อะไรไปไหนแล้วนะครับ คือเล่นให้จบๆไป แล้วก็คอยลุ้นกันต่อฤดูกาลหน้านะครับผมแล้วก็มาดูกันว่านักเตะแต่ละคนนั้นจะมีใครได้ไปต่อขายออกหรือว่าต่อสัญญาอะไรอย่างไรกันบ้างครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่น่าห่วงคือเอ็นโกโลกองเต้เจ็บอีกแล้วแต่อย่างน้อยๆครับอีกสามเกมที่เหลือก็ไม่มีผลอะไรแล้วก็ให้กองเต้นั้นรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปและก็แอบหวั่นนะครับว่าเจ็บบ่อยแบบนี้ทางท็อดด์ โบลี่แล้วก็ผู้บริหารนั้นจะต่อสัญญาหรือเปล่าไหนมีข่าวคราวว่าสโมสรอยากจะต่อนักเตะอยากจะต่อแต่ว่าก็ยังไม่พูดคุยกันสักทีนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเก็บนักเตะไว้อย่างเช่นโควาซิชนักเตะคนอื่นที่ใกล้หมดสัญญาจะมีการคุยสัญญากันอย่างใดหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจครับ ทางด้านของมาริโซ โปเชติโน่นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้คัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับทีมงงทีมงานนะที่จะมาช่วยกันที่เชลซีนะครับผมก็เป็นการรายงานเพิ่มเติมจากเดวิดออนสตีนก็บอกว่าเคซุสเปเรสมิเกลดากอสซิโนเซบาสเตียโนโปเชติโนโทนี่คิมิเนสเนี่ยจะมาร่วมงานกับโปเชติโนที่เชลซีนั่นเองนะครับผมก็จะมาร่วมงานแล้วก็ช่วยเหลือกันทำให้เชลซีนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผมอาจเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเชลซีในยุคของโปเชติโนแม้ผลการแข่งขันอาจจะไม่โอเคครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยห่อเหี่ยวว่ะนั่งดูเชลซีอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่เมื่อวานเนี้ยน้องชบาเล่นดีนะผมว่าจริงๆเมื่อวานเนี่ยชโลบาถือว่าใช้ได้เลยสเตอร์ลิงเนี่ยอาจจะบ้าเลี้ยงแต่ก็ยิงได้ตั้งสองประตูเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นสามแต้มที่เก็บไม่ได้ได้เพียงแค่หนึ่งแต้มแต่อย่างน้อยๆครับพอจบเกมมาซิลวาอยู่ต่อ Here we go ประกาศที่โปเชติโน่นั้นจะเข้ามาคุมเชลซีแน่นอนแล้วแม้ว่ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่แมตต์ลอก็บอกแล้วนะครับว่าอีกไม่นานครับอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าโปเชติโน่นั้นจะกลายเป็นกุนซือใหม่ของเชลซีอย่างแน่นอนเขาบอกว่าอย่างแน่นอนเลยนะเพราะฉะนั้นเรามารอลุ้นกันนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรเชลซียุคของโปเชติโน่คุณชอบโปเชติโน่หรือเปล่าหรือไม่ชอบอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะแต่อย่าเพิ่งแบบไปตั้งแง่หรืออะไรเลยนะครับตอนนี้พูดกันตามตรงคือยังไงก็ดีกว่ายุคของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วกันนะครับยุคของแลมพาร์ดแม่งไม่ไหวจะเคลียร์จริงบอลดูงงๆนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหการเจอกับฟอเรสเนี่ยแหมก็เกือบๆไปเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแบบสบายๆทางที่เล่นในบ้านแท้ๆนะครับผมอ่ะคิดเห็นอย่างไรครับกับผลเสมอเมื่อคืนนี้เทียโกซิลวาอยู่ต่อและ Here we go โปเชติโนตอบรับงานกุนซือที่เชลซีแล้วเชลซีก็คิดแล้วว่าพอชจะเป็นกุนซือคนต่อไปในฤดูกาลหน้าคิดอย่างไรคอมเมนต์มาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยการนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ